สวัสดีครับ สวัสดีไปยังคุณผู้ฟังและก็คุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ พบกันในคลิปดูดวงรายเดือนกับ ผมอาจารย์หนุ่มรัชพลใจล่านะครับ รัฐนะฮะแหมนะฮะ ท่านใดที่สนใจดูดวงกับผมอย่างละเอียดมีค่าบูชาครูอยู่ที่500 บาท แล้วท่านใด ที่สนใจเรียนมหาทักษะพยากรณ์นะครับ เป็นการเรียนเรื่องของการดูดวงอย่างละเอียดนะครับ และ หรือจะเข้าคอร์สเรียนมหาสัตเลข7ตัว9ฐานนะครับ อันนี้นะ ก็เป็นอีกคอร์สหนึ่งนะฮะ ผมคนสอนโดยผมอาจารย์หนุ่ม รัชพลใจล่านะครับ หรือจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องไพ่ยิปซีครับ ซึ่งค่าคอร์สเนี่ยจะเท่ากันหมดเลยก็คือ จาก 7,000 บาทจะเหลือเพียงแค่ 4,900 บาท หรือจ่ายเป็นครั้งครับ ครั้งละ 500 บาทนะฮะ ผมจะสอนทั้งหมด 12 สัปดาห์นะครับ วันหนึ่ง สอนทั้งหมด 6 สัปดาห์ครับ 6 สัปดาห์ สัปดาห์ละ 2 ครั้งนะครับ ใครที่ จะเข้าเรียน คอร์สไหนนะครับ หรือว่าคาบไหนสามารถจ่ายเงินเป็นครั้งครั้งไปก็ได้ ครั้งละ 500 บาท นะครับ ก็ ครั้งละ 500 บาท 12 ครั้งก็จะเป็น 6,000 แต่ถ้าเกิดคุณจ่าย 4,900 บาท คุณเข้าได้เรียนได้ถึง 12 ครั้งเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าแหมคุ้มโคตรคุ้มเลยคุณผู้ฟังครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็อย่าลืมกันละกันเนาะใครสนใจนะครับ ดวงความรักของคนทั้ง 8 วันในเดือนกรกฎาคมนะฮะเราจะมาดูดวงเรื่องนี้กัน นะครับ มาโดยศาสตร์ของไพ่ยิปซีครับ โอ้โหนั่น สักครู่นะฮะอันนี้เราจะไม่ตัดเลยนะฮะมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะเพราะผมเป็นคนที่แบบว่านะ เอาอย่างนี้เลยนะครับ รู้ว่ามันเป็นการบันทึกเทปนี่แหละแต่ว่าเราจะไม่ตัดนะฮะเราจะไม่ตัด แค่ นะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับดวงความรักเริ่มจากคนที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ วันอาทิตย์ในช่วงนี้นะฮะได้ไพ่9ไม้เท้า ค่อนข้างจะเหนื่อยล้า อ่อนล้าอ่อนแรงนะครับบางทีเหนื่อยกับงานมาแล้วยังต้องมา นั่ง นะครับสะสางปัญหาเรื่องของความรักเรื่องของหัวใจนะครับ สำหรับคนที่มีคู่แล้วปัญหาครอบครัวเยอะเหลือเกินในช่วงนี้เนาะ บางทีคุณท้อแท้บางทีคุณเจอปัญหา หนักหนาสาหัสอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ได้ไพ่ The Star นะครับ เป็นไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงจงเปลี่ยนแนวคิดครับเพราะอะไร เพราะถ้าเขาไม่รักคุณ เขาไม่พึ่งคุณหรอกครับ ให้เขาพึ่งคุณดีกว่าให้เขาไปพึ่งคนอื่นนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเปลี่ยนแปลงที่ตัวเราเองอย่าไปโทษว่าปัญหา มันมาจากคนอื่นปัญหามันเกิดจากเราให้ความหมายกับมันผิด นะมันความรักของคุณช่วงนี้ คุณต้องปรับที่ตัวเองครับ ถ้าคนที่ยังโสดเชื่อว่าช่วงนี้ คุณอยากมีแฟนคุณต้องปรับและเปลี่ยนตัวเองอย่ามองโลกในแง่ลบนะครับ โอเคนะฮะสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ครับ อย่าลืมนะครับอยากบูชาความรักดีๆต้อง บูชาพระตรีมูรตินะครับหรือว่าพระแม่ลักษมีนะครับ จะดีมากๆเลยนะครับ The Star มาดูในเรื่องของคนที่เกิดในวันจันทร์ครับช่วงนี้ความรัก ค่อนข้างจะคิดเยอะนะครับมีเรื่องจุกจุกจิกจิกเข้ามามากมาย อาจารย์อยากให้คุณทำใจหน่อยนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าช่วงนี้ดวงคุณเองในเรื่องของความรัก นะครับ ก็มักจะไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่นะฮะ ก็มักจะไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวแล้วนะฮะ คุณต้องคอยปรับความเข้าใจ คอยพูดคุยกันอยู่เสมอๆ เปิดใจคุยกันครับอาจารย์เชื่อว่าทุกอย่างดีขึ้น นะครับทุกอย่างดีขึ้นแต่ต้องพูดความจริงและเปิดใจซึ่งกันและกันแล้วทุกอย่างจะเริ่ม ปรับเข้ามาสู่โหมดของ ความรักที่สวยงามครับผมนะฮะ ท่านที่เกิดในวัน พุธ กลางวัน อ๋อ ท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ นะฮะ มาดูวันอังคารนะครับดวงของคุณเป็นอย่างไร ช่วงนี้นะคุณค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยเอาใจใส่ กับ ครอบครัวสักเท่าไหร่ นะครับคุณอาจจะยุ่งเรื่องงานนะครับมีปัญหาในเรื่องของงานและบางทีคุณก็มาบ่นให้คนที่บ้านฟัง แล้วคนที่บ้านของคุณก็จะ โอ้โหค่อนข้างจะยุ่งเหยิงอะนะครับบางทีให้คำปรึกษาอะไรไปคุณก็ ยิ่งไปทำไปทำมาถ้าคุณไม่จัดแผนดีๆมันก็จะวุ่นวายนะครับ สำหรับคนโสดเนี่ยอาจารย์เชื่อได้เลยว่าช่วงนี้ความรักของคุณ ยุ่งยากเพราะฉะนั้นต้องบริหาร นะครับ เสน่ห์ให้ดีๆนะฮะ แล้วก็ ถ้าอยากจะทำให้ความรักนั้นดีก็ต้อง พยายามนะครับ อย่าไปเอางานมา เครียดแล้วก็มาลงกับคนที่บ้านนะครับ คนโสดคุณควรที่จะ ทำตัวเองให้สนุกสนานร่าเริงครับแล้วคุณจะมีคู่ครับ ท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันครับ เมื่อกี้วันอังคารเนาะ ดวงความรักของคุณเป็นอย่างไรเขาบอกว่า นะความรักของคุณในช่วงนี้นะครับมันเป็นความรักของการอิสระนะครับอิสระเสรีลันลาร่าเริงแจ่มใสนะครับ นั่นก็คือเสน่ห์ของคุณเลยนะครับสำหรับคนวันพุธกลางวันนะครับ สำหรับคนวันพุธกลางคืน สำหรับคนที่มีคู่นะครับ วันพุธกลางวันนั้น ต้องบอกว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างอยากจะเป็นอิสระนะครับ แต่คุณก็ต้องรับผิดชอบเนาะนะครับ อารมณ์ค่อนข้างจะร้อนแรงพอสมควรนะฮะเพราะนั้นแล้วเรื่องจุกจุกจิกจิกนะครับให้มองข้ามไปบ้าง นะครับเพราะเราเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับเราโตแล้วนะอย่าไป เก็บอะไรไปคิดเยอะแยะมากมายแล้วทุกอย่างจะผ่านไปนะครับ ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนครับนะ มาดูครับความรักของคุณเป็นอย่างไรนะครับ คนวันพุธกลางคืนในช่วงนี้นะฮะ ก็มักจะมีเรื่องให้มาคิดมาเครียดวนไปเวียนมาเอ๊ะเขารักเราไหมนะเรารักเขาไหมนะอะไรประมาณนี้ คิดอยู่นั่นแหละนะครับแต่อาจารย์เชื่อว่าจริงๆแล้วมันไม่มีอะไร นะครับเพราะสุดท้ายมันก็คือเรื่องที่เราคิดอย่างไม่รู้จบนะครับ เพราะว่า เขาก็ยังรักคุณอยู่เหมือนเดิมนะครับเขาก็ยังดีกับคุณอยู่เหมือนเดิมนะ แล้วก็คนโสดคุณจะได้พบคู่ที่ต่างวัยคนรักที่ต่างวัยหรือต่างชาติเข้ามานะครับ สำหรับคนวันพุธกลางคืนนะครับหรือใครที่แต่งงานแล้วอาจารย์เชื่อว่า นะครับในเดือนนี้คุณจะรับข่าวดีนะ นะครับอาจจะมีเด็กมีลูกมีน้องอะไรก็ว่ากันไปนะครับ โอเค ต่อครับ ท่านที่เกิดในวัน พฤหัส ครับช่วงนี้นะ strength ความแข็งแกร่งความมั่นคงนะครับ ความแข็งแกร่งไม่ใช่ความ แข็งกร้าวเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ ให้คุณมั่นคงในรักในความรักที่คุณหยิบยื่นให้ เพราะว่า ความอ่อนหวานนะครับของคุณเป็นเสน่ห์ ความที่คุณแข็งแกร่งกล้าเผชิญทุกอุปสรรคและปัญหา ทำให้คุณมีเสน่ห์คนโสดนะครับอาจารย์เชื่อว่าคุณกำลังจะชนะใจใครบางคนคนที่มีคู่อยู่แล้วอาจารย์เชื่อว่าคุณสามารถ ทำให้แฟนของคุณยิ้มได้นะครับ มาดูครับเพราะฉะนั้นอย่าหมกมุ่นกับการหาเงินจนลืมเอาใจใส่กับคนในครอบครัวนะครับ นะฮะ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ มาดูกันครับ ความรักของคุณในช่วงนี้นะฮะ ก็ต้องบอกเลยว่าว้าวนะฮะ บางครั้งคุณคิดเยอะนะครับจุกจิกนะทำไมแฟนไม่ทำอย่างนั้นทำไมแฟนไม่ทำอย่างนี้ นะครับเอ๊ะตกลงเขารักเราหรือเปล่าเราก็คิดเยอะเนาะ แต่จริงๆแล้วครับมันได้ไพ่10เหรียญคือเขารักเรานะครับแต่บางครั้ง เรามองแต่เพียงมุมเดียวงั้น นะครับ อะไรก็แล้วแต่นะคุณควรจะ เข้าใจเปิดใจให้กว้างครับอย่ามองมุมเดียวอย่าคิดว่าเอ้ย ที่เขาไม่ได้เอาใจใส่เราเพราะว่าเขาอะ มีคนใหม่นะฮะคนวันศุกร์คุณควรจะเอาใจใส่แฟนคุณให้มากกว่านี้เวลาเขาทุกข์เวลาเขาไม่สนใจเรา แสดงว่าเขาต้องมีเรื่องอะไรบางอย่าง ที่ทำให้เขาเครียดอาจจะเป็นเรื่องของการงานหรือปัญหา ในเรื่องของที่ทำงานเขาก็ได้นะครับงั้นคนโสดอาจารย์เชื่อได้เลยว่าช่วงนี้ความรัก กำลังเข้ามาเพียงแต่บางครั้งคุณเป็นคนขี้น้อยใจนะ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ว้าวนะฮะความรักของคุณมันเป็นเดอะฟลูเลย รักอิสระนะครับรักแบบไม่มีเป้าหมายอะไรเลยนะครับในช่วงนี้เนี่ยโอ้โห บางคนมีคู่ก็อยากจะเลิกอยากจะเลิกนะครับในเดือนนี้นะครับอยากจะเลิกเหลือเกินนะครับมันไม่ค่อยดีเลยนะแต่นะครับมาดูก่อนนะฮะ แต่ อยากเลิกแต่ ใจอะอยากเลิกแต่จริงๆมันก็ยังเลิกไม่ได้นะครับเพราะนั้นแล้ว ให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับปัญหาของคุณเชื่อว่าจะแก้ได้บางครั้งอยากอยู่บางครั้งอยากเลิกนะครับแต่คนที่ยังโสดนะครับจะคบใครต้องดูดีๆอาจจะมีคนที่มีเจ้าของแล้วเข้ามาชอบคุณได้นะ เพราะฉะนั้นก็ฝากเอาไว้ให้คิดนะครับให้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะพระแม่ลักษมีหรือพระแม่ปารวตี หรือพระแม่อุมานะครับจะทำให้ความรักของคุณนั้นประสบความสำเร็จนะครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นตรงนี้สามารถ add ไลน์ได้นะครับ add ไลน์ของอาจารย์หนุ่มรัชพล นะครับแล้วก็โอนเงินเข้ามาเพื่อที่จะดูดวงนะครับอย่างละเอียด500บาทหรือจะจ่าย 4,900 บาทเพื่อที่จะเข้าเรียนคอร์สใดคอร์สหนึ่งของอาจารย์นะครับ เป็นการสอนนะครับจะเป็นตัวต่อตัวก็ได้นะครับหรือว่าจะสอนเป็นกลุ่มก็ได้นะครับสอนเป็นกลุ่มก็ 4,900 บาทเข้าได้12ครั้งนะครับ วันนี้อาจารย์ลาไปแล้วโชคดีมีความสุขสอบถามรายละเอียด เบอร์ข้างล่างเนี่ยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ